อู่พี่เต้บ้านสวนครับมารับลูกชายสุดรักที่จอดไว้เนิ่นนานคือแบบน่าจะเป็นช่องผมช่องแรกนะที่ได้มาอู่พี่เต้ปั๊บสาดเลยสาด เฮ้ยสาดเบาๆเฮ้ยเออเดี๋ยวคนดูก็มองไม่ทันก็บอกสาดเลยเอ้ยพาไปดูหกหกชักเจ็ดใช่ไหมเออเป็นสเต็ปหกหกชักเจ็ดสี่วาล์วนะครับแต่ว่าปั่นไปแล้วสามสิบ run นะคือ แล้วถ้าถ้าผมอยากอยากวิ่งส่วนคันนี้คือผมต้องแอบเอามาหมกใช่ไหม
แว้นว่ะ ไม่ต้องหมกคำเลย
อ๋อ
แดกอยู่แล้ว
โอเคนะคนดูวันนี้เราก็ อยู่ที่อู่พี่เต้บ้านสวนครับมารับลูกชายสุดรักที่จอดไว้เนิ่นนานประมาณเดือนกว่าๆนะก็ เป็นสเต็ป อะไรวะตอนนั้นเอ้ยปั๊บตอนนั้นพี่พันธ์เขาบอกทำอะไรให้กูวะหกหกชักเจ็ดใช่ไหมเออเป็นสเต็ปหกหกชักเจ็ดสี่วาล์วนะครับแต่ว่าปั่นไปแล้วสามสิบ run นะคือตอนนี้ท่อไม่พอนะตอนนี้รอพี่เต้เอาท่อมาให้อยู่ก็เดี๋ยวพามาดูนี่นี่ท่อปักเอฟนะแต่ว่าไม่พอนะคุณดูใครสนใจท่อใบนี้ก็ทักมาได้ใส่แค่ปั่น dyno นี่มีใส่อะไรนะ เซนเซอร์ โอ ทู ตรงนี้เรียบร้อยแล้ววัดมีวัดเซนเซอร์ โอ ทู อะไรเรียบร้อยแล้วใครสนใจก็ทักมาได้เครื่องแบบ คือแบบบอกเลยพี่พันธ์แม่งแจ๋วจัดนะคือที่อู่พี่เต้พี่พันธ์นี่ผมเห็นเลยใครเนี่ยเขาทำรถลูกค้าเสร็จใช่ไหมมีบริการล้างรถก่อนส่งกลับลูกค้านะโคตรเฟี้ยวดูดู โอ้ แล้วคือประเด็นนะอยากจะสตาร์ทให้ฟังนะ แบตพังอะไรวันนี้โอ้ตายเดี๋ยวผมไปหาจิ๊กแบตตามรถแถวนี้ก่อนแม่งมีรถใครมีแบต เฮ้ยปั๊บกูเจอแบตละแต่เจ้าของก็น่าจะไม่รู้ถ้ามึงไม่บอกเดี๋ยวกูจะไปหยิบแบตออกมาใส่รถกูลองสตาร์ท แต่อย่าเลยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ให้ดูวันนี้ของพี่เต้นะคือแบบน่าจะเป็นช่องผมช่องแรกนะที่ได้มาอู่พี่เต้ปั๊บสาดเลยสาด เฮ้ยสาดเบาๆเฮ้ยเออเดี๋ยวคนดูก็มองไม่ทันก็บอกสาดเลยเอ้ยพาไปดู นี่คันนี้ผมจำได้คันเนี้ยที่น้ำไม่อาบนะเขามีขิงผูกมัดไว้ตรงนี้ไหมปั๊บเนี่ยคันเนี้ยที่พี่เต้ขี่ เฮ้ยคันเขาโคตรนิ่มหมายปั๊บเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย เรื่องจัดนี่นี่อะไรอะขยะ มีจิ้งหรีดอะ เฮ้ยเอาเรื่อง เดี๋ยวนะพาดูห้อง dyno พี่เต้ดูเฮ้ยรถแข่งพี่เต้พี่ เนี่ยวันนี้เรา เออห้อง dyno ห้อง dyno ปั่นไปสามสิบ run ครับเมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยคือถ้าแบบผมพูดอะไรเออเออก็ขอโทษด้วยนะครับพอดียังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคนดูโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปถามพี่พันธ์แล้วกันว่าทำอะไรไปให้บ้างเนี่ยรถแรงกว่าเดิมไหมโอเคไปเจอกัน โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับพี่พันธ์แล้วครับจากจากที่เอารถไปทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนพี่พันธ์ก็ได้ทำให้เรียบร้อยเฮ้ยใครสตาร์ทรถวะแม่งเอ้ยก็ ปั่นไปเมื่อวานเป็นไงบ้างพี่พันธ์ผมมาไม่ทันตอนปั่น dyno นะคนดู
พอมีทรงพอมีทรงลองไปลงพื้นดู
พอมีตรง เอาไปลงพื้นดูใช่ไหม
เราลงพื้นดูว่าดีกว่าเดิมหรือเปล่า
ได้เลย แล้วถ้าแบบอยากทำสเต็ปแบบผมเนี่ยต้องกลับมาเท่าไหร่กลับมาเครื่องเปล่าเลยเอาเครื่องเปล่า
ก็เครื่องเปล่าๆก็สตาร์ทที่สามหมื่น
สามหมื่น
สตาร์ทนะอยู่ที่ว่าจะจะมี option อะไรเสริมเอาของดีไม่ดีแค่ไหน ที่ step ที่เราเลือก
ถ้าแบบ มี เอ พี ไอ มาแบบอยากได้ เอ พี ไอ ก็เพิ่มตังไป
อ่าใช่ใช่ใช่
อยากได้ท่อก็เพิ่มตังไป
ที่ว่าเราเรามีอะไรมาแล้วบ้างอะไรเงี้ย
แล้วถ้าถ้าผมอยากอยากวิ่งส่งคันนี้คือผมต้องแอบเอามาหมกใช่ไหม
แว้นว่ะ ไม่ต้องหมกทำเลย
อ๋อ
แจกอยู่แล้ว
ก็จะประมาณนี้นะคนดูว่าใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งเฟซพี่พันธ์ไว้ให้นะอันนี้แบบถ้าสมมติว่าคนดูเขาอยู่ไกลมากเลยแบบให้ส่งอะไรขึ้นไปได้ไหมสั่งอะไรที่พี่
ก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่เหมือน
ไม่ไม่เหมือนที่พี่ทำเองเนาะเออเอาเป็นว่าถ้าไม่สะดวกนะคนดูส่งรถมา
ใช่ใช่ ส่งนั้นส่งเครื่องก็ได้
ส่งเครื่องส่งรถมาดีกว่าแต่อยากให้แต่พี่พันธ์อ่ะดีตรงนึงนะผมชอบมากเลย ส่งพี่พันธ์
ไม่ได้อดไม่ได้ล้างก่อนรื้อแล้วแล้วรื้อเสร็จก็ล้างอ่ะส่วนใหญ่นะ
ใช่ใช่ วันแรกที่เอารถไปอ่ะคนดูไม่ได้ถ่ายไว้คือไปถึงอ่ะพี่พันธ์เอารถผมไปล้างเออผมก็เฮ้ยเขาล้างรถทำไมวะ
ล้างใช่ไหม นะ ใช่มันต้องล้างเพราะมันเลอะไง
แต่แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรพอวันเอารถกลับล้างอีกโอ้ผมก็โอ้ดีไว้ขามาขากลับรถเอี่ยมเลยแบบพร้อมใช้งานออกอู่แบบคือกลับบ้านไปไม่ต้องทำอะไรขี่รถอย่างเดียว ยอดมากโอเคคนดูก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พันธ์เขาจะเดินทางไปที่ผีตาโขนนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมไม่ติดธุระอะไรผมก็จะไปดักรอแกนะครับคนดูแต่ก็จะวิ่งตีคู่แกไปเลยเพราะทำมาจากแกเนาะ
ไปดูไปดูข้างหลัง
ไปดูข้างหลังเลย
หาดูข้างหลังหน่อย
ไปดูข้างหลัง โอ้โหข้างหลัง อย่าเห็นเยอะเห็นเยอะ อย่าเห็นเยอะพอ
เดี๋ยวจะเป็นหลักฐาน
เออมันเป็นความลับนะอืมเห็นเยอะก็จะประมาณนี้นะครับคุณดูเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะพี่พันธ์ก็ฝากเบอร์โทรหน่อยผมยังไม่มีเบอร์พี่เลยเนี่ย
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสามสามเจ็ดห้าห้าหกครับช่างพันครับ
โอเคครับ ช่างพันนะโทรมาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตังค์แค่นั้นพอโอเคคุณดูไปละเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปไป test รถกันไป